ดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดน้ำพริกเผาเองเนาะ นี่ล่ะ ป้าวันก็พริกแห้งเล็ก พริกแห้งใหญ่ ผสมกันอย่างละยุบ กระเทียม หอมแดง กะเอาพอประมาณน่ะเนาะ เฮาเฮ็ดน้อยเฮาก็ใส่น้อย เฮาเฮ็ดหลายเฮาก็ใส่หลาย แล้วก็ปั่นให้มันละเอียด แล้วก็มาลง แล้วก็ใส่น้ำมันสองกระบวย น้ำมันเฮา น้ำมันพืชเฮาน่ะนะ ให้มันขึ้นน้ำมันพริกเผา คันเฮาใส่หลายน้ำมันมันก็ออกหลาย เครื่องปรุงเฮาก็มีแป้งนัวเฮากะประมาณเอา แล้วก็เกลือสักช้อนหนึ่ง น้ำปลาก็สองกระบวย น้ำมะขามก็สองกระบวย ถ้ามันบ่เปรี้ยวหวานแล้วเฮาก็เพิ่มไปอีกกระบวยหนึ่ง น้ำมะขามเฮาก็แช่ไว้ เนื้อมันเฮาบ่ทิ้งก็ได้ เฮาเอาอันแกะเม็ดมันออกแล้วเฮาก็ปั่นไปนำกันเลย ให้มันนัวไปนำกันเลย บ่ต้องทิ้งเสียดายมันเนาะ นี่ล่ะ ป้าวันก็สิเฮ็ดเอง ซื้อเขาก็ซื้อได้อยู่ แต่ว่าเฮาอยากเฮ็ดเองนะ มันก็ใส่เฮ็ดไป มันหอมกว่าของเขานะ กลิ่นหอมห่วยๆ เดือดบุบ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  เคี่ยวจนมันได้ มันได้จั่งสิได้เอาออก พอมันได้จั่งสิได้ปรุงลงนะ ให้มันเหนียวหนึบไปเลย เข้มข้น เครื่องเฮาก็มีนั่นล่ะ หอมแดง กระเทียม พริกแห้งเล็ก พริกแห้งใหญ่ ส่ำนั่นล่ะ ปั่นใส่กัน คันเฮาเฮ็ดครอบครัวน้อย เฮาก็ยุบน้อยๆ เฮาก็ปั่นเคี่ยวน้อยๆก็ได้ ไว้แต่กิน ใส่น้ำต้มยำ น้ำข้น น้ำใสเนาะ คันเพิ่นอยากเฮ็ดน่ะนะ ผู้เพิ่นบ่อยากเฮ็ดก็คือว่าล่ะ ไปซื้อตลาดง่ายๆ จั่งซั้นล่ะ คันอยากเฮ็ดให้เป็น อยากเรียนรู้ก็เฮ็ดเอานั่นล่ะ ป้าวันก็มีได้สูตรมานำเขานั่นล่ะ เขาบอกมาก็เฮ็ดตามเขา ก็เลยได้สูตรมา ไปอยู่ร้านอาหารเขาสอนเบิด เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเฮ็ดให้เป็นจั่งซี้นะ ก็เลยได้เฮ็ดได้ ที่จริงก็บ่ฮู้เฮ็ดดอก เขาสอนก็เฮ็ดเอา วิชาว่า เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปเนาะ ดีกว่าเฮาบ่ฮู้อิหยังซะเลยอะนะ เขาสอนอิหยังเฮาก็จำเอา เขาบอกอิหยังเฮาก็จำ ผู้ใดบอก สมมุติว่าเขาบอกว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วมันบ่แซ่บ เขาบอกซุ่มสี่ซุ่มห้าน่ะนะ เฮาก็บ่ต้องเอามาใส่ใจ คันผู้ใดบอกแบบเข้มข้น เฮ็ดแซ่บจั่งซี้ เฮาก็ใส่ใจเอา เฮาก็จำจากคำเขาบอกมา เฮาก็มาเฮ็ด ซี้ล่ะ ป้าวันก็ได้มาส่ำนี้ล่ะ เฮ็ดเอาเองเฮามันง่าย มันสิหอมนะ มันแซ่บกว่ากัน รสเข้มข้นนัว แป้งนัวเฮาบ่ต้องใส่หลายดอก มันสิเลี่ยน ใส่พอดีพองาม ใส่หลายมันเลี่ยนได๋ แป้งนัวบ่แม่นว่าใส่หลายแซ่บได๋ ใส่แบบพอประมาณนะ พอให้มันแซ่บ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย